คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน สินจัยกับความในใจ นานๆ จะได้ดูได้อ่าน ผมกำลังพูดถึงบทสัมภาษณ์ของนักข่าวบันเทิง กับดาราผู้จัดคุณนก-สินจัย เปล่งพานิช เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการถามตอบกันในเรื่องของงานแบบเพียวๆ ไม่ได้มีเรื่องผัวๆเมียๆหรือเรื่องชู้เรื่องใต้เตียงบนเตียงสอดแทรกแต่อย่างใด ในฐานะผู้จัดละครกับซีรีส์ดวงใจเทวพรหมตอนใจพิสุทธิ์ที่ฉายอยู่ทางช่อง 3 คุณสินจัยคุยให้ฟังว่าการทำละครยุคนี้ยากมาก ยังพูดกับพี่นกชาย ฉัตรชัย เปล่งพานิชเลยว่านกมาเข้าวงการผู้จัดช้ามากเลยนะ มาในยุคของการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างอย่างมาก มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน ไม่เหมือนตอนที่เราเป็นนักแสดง และเห็นว่าผู้จัดเขาสนุกมากเลยนะ enjoy มาก อยากทำละครเรื่องนี้แต่งตัวอย่างนี้ มันเหมือนได้ทำความฝันให้เป็นจริง แต่ผู้จัดเดี๋ยวนี้ต้องรับมือกับหลายๆอย่าง ทั้งเรตติ้ง ทั้งการผลิต และก็ budget ต่างๆ แม้แต่เรื่องหรือนักแสดงก็ทำอย่างที่ฝันไม่ได้ ฝันมันไม่มีเป็นจริงแล้ว คุณอย่ามาพูดถึงฝันอะไรลมๆแล้งๆ คุณต้องพูดถึงเรื่องที่ขายได้ เป็นไปได้ มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว และเป็นผู้จัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนการตลาดเป็น PR ไปด้วย ทำทุกอย่างปรับตัวอยู่ตลอดเวลา จากคนที่ไม่เข้าสังคม ฉันอยู่ของฉันเงียบๆ ทำแล้วส่งการบ้านก็จบ แต่ตอนนี้ไม่ได้ ต้องเข้าไปหาคนดู และพอไปทำแล้วก็เข้าใจได้ ซึ่งมันเป็นยุคที่เข้าถึงเราแล้ว และเราก็ต้องเข้าไปหาเขา ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ส่งเป็นจดหมายไม่เคยเห็นหน้ากัน แต่เดี๋ยวนี้คุยฟังเสียงกันเลย และได้รับ feedback ตอนนั้นเลย ซึ่งโอเค เราก็ปรับตัวไป เพียงแต่คิดว่าเราน่าจะเป็นผู้จัดเร็วกว่านี้นะ เราจะได้มี energy เยอะกว่านี้ ตอนนี้แก่แล้วขี้เกียจ บางทีก็แบบยังคุยไม่จบอีกเหรอ 5 ทุ่มแล้วนะ ง่วง ถามว่าคิดอยากจะเกษียณกันไหม ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะตัวเองก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้ว ไม่ได้มีงานเยอะ หรือมีอะไรที่ต่อเนื่องขนาดนั้น ตอนนี้งานก็น้อยลงอยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน วิธีการต่างๆก็ถูกปรับไปหมด ก็ดูลาดเลาอยู่ค่ะ นกก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ตอนนี้ยัง happy กับการเป็นนักแสดงอยู่ แต่สำหรับการเป็นผู้จัดอาจจะไม่ได้เก่ง ไม่ได้แข็งแรงมาก ก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆ นกรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงดีสุดแล้ว happy แล้ว ไม่ต้องแบกภาระอะไรมาก การเป็นผู้จัดมันเหนื่อยสำหรับยุคนี้มากๆ ถามว่าหมดไฟหรือยังก็บอกไม่ถูก นกก็รู้สึกว่าบางทีก็ไม่ไหว นกไม่ใช่ทางผู้จัดเท่าไหร่ นกรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป มันยากมาก รู้สึกว่าฉันเป็นนักแสดงฉันเหมาะกว่า ฉันรับมือได้ง่ายกว่า ครับ นี่ทำให้ได้รู้ว่าอาชีพผู้จัดละครที่เรามองว่าสุขสบายร่ำรวยนั้น เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นงานที่ยุ่งยาก ลำบากทั้งกายและใจ ต้องแบกสารพัดปัญหาเหนื่อยโคตร สู้เป็นนักแสดงไม่ได้ รับผิดชอบแค่ตัวเอง ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อเวลา และไม่หยุดพัฒนาฝีมือ ก็มีงานมีเงินให้สุขสบายแล้ว เอ้า แล้วนั่นก็บอกกันให้ทราบ กรณีคุณเบ้นพรชิตากับสามี ถูกพนักงานสอบสวนบก.ปคบ.แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐาน โฆษณาโอ้อวดสรรพคุณเกินจริง ก่อนนำตัวพร้อมสำนวนคดีส่งอัยการพิจารณาสั่งฟ้อง และทางอัยการได้พิจารณาสั่งฟ้อง ก่อนที่ศาลจะมีความเห็นสั่งปรับทั้งคู่เป็นเงินคนละ 6,000 บาท ส่วนตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้มอบให้พนักงานสอบสวนบก.ปคบ.ส่งตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพราะต้องสงสัยว่าจะมีส่วนผสมของสารที่เป็นอันตรายนั้นทางพนักงานสอบสวนได้รับผลตรวจวิเคราะห์อย่างเป็นทางการแล้ว เบื้องต้นไม่พบส่วนผสมของไซบูทรามีน จบข่าว คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน